สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ อยู่กับทีมงานเสี่ยทูนครับ พลัง 36 ปั๊มสายไดเรก 4 สูบครับ KS 100นะฮะเจอกันอีกเช่นเคย วันนี้เจอบ่อโหดๆครับพี่น้อง ขนาดลงเนี่ยยังปล่อยให้ลงแบบไหลแล้วพี่น้องไม่ใช่ธรรมดา ตอนนี้พี่น้อง มาใหม่ครับพี่น้องทำใหม่ เกียร์เฟืองทงเฟืองท้าย เพลาโคงเพลาข้างฮะ ไปทำมาใหม่ครับพี่น้อง ทำสี <laughs> เอาวันนี้มาทดสอบสนามกันหน่อยฮะวันนี้โอ้โห ชันสุดๆครับพี่น้อง ของจริงของแท้พี่น้อง เดี๋ยวมาดูพลังครับพี่น้องจะเป็นยังไง เจ้าพลัง36สายหมกครับ รอติดตาม เกียร์16รอบหนึ่งครับพี่น้องบ่ขึ้นบ่ได้แต่กกใหม่ครับพี่น้อง <laughs> คันนี้เพียวๆครับสโลว์บ่มีครับ แรงทั้งรถแรงทั้งคนครับ มาด้วยใจพี่น้อง มาดู จะเป็นยังไง ดูฮะดูหนูเส้นทางโอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ลุ้นครับลุ้นเอาใจช่วยครับพี่น้อง วันนี้กบไม่มาครับพี่น้องฝนไม่ค่อยหนักครับกบไม่มากบไม่ออกจากรูเลยวันนี้ มาพี่น้อง ลุย โอ้โหพี่น้องออกตัวมาแล้วฮะควันไม่มีครับพี่น้องควันดำไม่มีฮะมีแต่ควันขาวไป ไป มาแล้วครับมาแล้วสปริงตาเขียดไปแล้ว <laughs> กบไม่มาครับโอ้ย ยัง ครับยังสู้ยังสู้ยังสู้ เอาไงลูกพี่ ไม่ไหวนะลูกพ่อ ห้อยลูกพี่ออกเกียร์3บ่ โอ้ยดูถูกกันโพด ออกเกียร์3เนี่ย เกียร์2เข้าไม่ได้ครับพี่น้อง <laughs> เอาลูกพี่ไป มาเขียดมา โอ้โหออกตัวนิ่มครับพี่น้อง โอ้โหกดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยครับ กดแล้วปล่อยเหยียบเบรกครับพี่น้อง <laughs> โอ้ อย่าเผย มา ต้องใช้ตัวช่วยครับพี่น้อง เนี่ยบอก็ไม่ใช่ธรรมดาฮะ โอ้ สลักรวมครับต้องลองแผ่นชิมนั่นนี่ ไปฮะไป เอา ยาวเลยลูกพี่ ดันยาวๆเลย โอ้โห ใช้ระบบไฟฟ้าอีกแล้วยัง ไปสุดพี่น้อง โอ้โห เอา ไป เอาไปแล้วไปหมดแล้วครับฝาท้ายไปหมดแล้ว โอ้ไม่ไหวครับพี่น้องแบบนี้ต้องดันยาวๆฮะ แบบนี้เปลืองครับ เปลืองเบรกครับกับเปลืองน้ำมันโอ้ย มาด้วยใจจริงๆ หมดหมดโอ้ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> อย่าหยุดอย่าหยุดไป ไป ไปให้สุดยัง <laughs> โอ้ยใจจะขาดพี่น้อง โอ้ท้าย <laughs> โอ้พี่น้องไปไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สุดจัดจริงๆครับนี่ รู้สึกไงบ้างครับ ตื่นเต้นไหมครับ <laughs> โอ้คนขับก็ขมิบตูดตลอดเวลาเลยโอ้ยเอาใจช่วยฮะ โอ้2 ลิตรครับพี่น้อง ตอนนี้น้ำมันในทางเหลือ2 ลิตรครับ ไปฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ